สวัสดีครับพบกันในรอบเย็นนะครับ วันนี้มา เกี่ยวข้าวนะครับ ยังไม่เสร็จตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่ประมาณ 10 โมงตอนนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องมาดู งานแทนพ่อนะครับ วันนี้พ่อไปขายข้าวอยู่โรงสีปิด 2 ทุ่มนะครับ นี่มาดูรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็จะมานอนเฝ้าด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับนานๆทีได้มีบรรยากาศแบบนี้นะครับจะมาชม ตอนเกี่ยวข้าวด้วยกันนะครับ แสงสปอตไลท์นี่นะครับยามค่ำคืนฤดูการเกษตรนะครับ ก็จะมีรถ คึกคักหน่อยนะครับ มีพี่ๆนะครับ คนงานมา เป็นเพื่อนอีกเที่ยวหนึ่งน่าจะจบนะครับ ไปขนไปขายนะครับ ที่โรงสีนะครับ ตอนนี้ แสงไฟตรงนู้นก็คือ หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ตรงนู้นนะครับไซต์งานอยู่นู่นนะครับรถไถไอ้ไม่ใช่รถไถรถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเหลืองานสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม เกือบ 2 ทุ่มนะครับ ทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่าเกี่ยวนะครับที่นี่นะครับก็550นะครับ ค่าเกี่ยวข้าวต่อไร่นะครับรถเกี่ยวนะครับ ไม่รวมขนนะครับถ้าขนก็กระสอบละ10 บาทนะครับไปทีนะครับ เหมือนพี่คนงาน ที่เขายืนอยู่รอยกนี่ก็คือกระสอบละ10 บาทนะครับ ก็เช่นเดิมครับมาลุยแทนพ่อนะครับ ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพนะครับ ต้องก็มาลุยแทนพ่อนะครับพ่อก็เริ่มแก่แล้วนะครับ บางอย่างก็ต้องมาดูแทนนะครับนี่พ่อไปลงสียังไม่กลับนะครับ ก็ต้องมาดูรถเกี่ยวต้องลากยาวตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มปกติ 6 ชั่วโมงก็จบนะครับ งานนาประมาณ 15 ไร่ ตอนนี้ก็เป็น คล้ายๆว่าน้ำมันเยอะนะครับ นี่น้ำแบบนี้นะครับ มันเกี่ยวได้ช้านะครับ นี่บรรยากาศนี่รถเกี่ยว เหลืองานสุดท้ายแล้วนะครับนี่ โชคดีนะครับ ข้าวของผมไม่ล้มนะครับ เป็นจังบุญหลายๆนะครับ ไม่ล้ม จะจบงานได้ในคืนนี้นะครับ เพราะว่าคิวต่อไปก็ยาวนะครับ ช่วงนี้กำลังเร่งนะครับ เร่งคนยกก็ เร่งเวลานะครับทำอะไรก็เร่งรีบไปหมดนะครับฤดูการเก็บเกี่ยวนี่นะครับ งานสุดท้ายงานสุดท้าย บรรยากาศ ของการเกี่ยวข้าวที่ศรีสะเกษนะครับ มันไม่มีหมอกนะครับ ถ้ามีหมอกแบบว่าเปียกๆเขาก็หยุดนะครับ อันนี้ไม่มีความชื้นเท่าไหร่ ก็เกี่ยวได้ปกตินะครับ นู่นนะครับเถ้าแก่ข้าวคนงานนะครับรถเกี่ยว เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ ที่เขาฝึกฝนจาก เถ้าแก่นะครับหรือว่าเจ้าของรถเกี่ยวนะครับเขาฝึกฝนลูกหลานเขานะครับ เด็กรุ่นนี้ผมก็ยังชื่นชมเขาอยู่ว่าขยันแล้วก็อดทนนะครับ เด็กตัวเล็กๆที่มายก ข้าวนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ เกี่ยวอะไรบ่ โอ้น้ำเยอะนะครับดิ แต่มันบ่โลมมันบ่ โลมอยู่บ่โอ้น้ำเยอะนะครับนี่ รถเกี่ยวกลัวแล้วนะครับนี่เสียไว้เท่านี้บ่
เอาเดี๋ยวตัวนี้มันเบิดแล้วจงไว้
โอ้ แต่ตัวนี้ได้อยู่เนาะ ตัวนี้นะ โอ้ โอ้น้ำเยอะนะครับนี่น่าจะไม่จบนะครับนี่อาจจะได้เกี่ยวมือ <laughs> โอ้งานงอกต่อนะครับนี่ น้ำเยอะน้ำเยอะโอ้น้ำมันเยอะจริงๆครับ ฝนตกนะครับมานี่ โอ้เหลืออยู่ ถ้าเกี่ยวก็เกือบ2 วันนะครับนี่ โอ้นู่นนะครับน้องเขาเดินน้ำ โอ้ลำบากนะครับชีวิต ต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเลยครับการทำนา เพราะว่ามันฝนมานะครับเจอข้าวงามด้วยโอ้ ได้อยู่นะที่แรกว่าเกี่ยวไม่ได้ได้นิดนึงก็ยังดีนะครับ กลัวรถติดลม ได้อยู่นี่มันอันนี้มันน้ำไหลซื่อ มันบ่ได้ยุบโตนะดินบ่ได้ยุบโต ได้เนี่ยรถแปลวเลยเห็นป่ะ อย่าไปแต่ลองนั่นกับพ่ออีกจักลอง น้ำเยอะนะครับต้องขอให้รถไถรถเกี่ยวช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเกี่ยวมือเนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ ขอให้แทงให้ตรงที่มันพอจะเกี่ยวได้แต่ว่าตรงนี้ มันน้ำมันเยอะเฉยแต่ว่าไม่ถึงกับ ดินมันจะยุบตัวนะครับมันก็พอได้อยู่ นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ต้องเช็คทีนะครับนี่แหละครับตัวที่ทำให้เสียเวลากับ การเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับน้ำเยอะทุกนาเลยครับเกือบทุกนานะครับเพราะฝนมันลากมาถึง เกือบกลางเดือนพฤศจิกนะครับ เราต้องวิเคราะห์กันก่อนอยากให้มัน ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะจะได้ไม่ต้องเกี่ยวมือนะครับถ้าเกี่ยวมือนี่ก็โอ้ใช้เวลาเกือบเป็นวัน2วันนะครับนี่ที่เหลืออยู่เนี่ย นะครับ ทำให้การทำงานโอ้เดี๋ยวนี้ก็ร้อนขึ้นนะอากาศร้อนขึ้นนะครับ ก็ เสียชีวิตก็จัดให้นะครับก็ยอมเสี่ยงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะลำบากนะครับ ลำบากจริงๆนะครับ เวลาเกี่ยวต้องขนอีกนะครับต้องหาบอีก ใช้เครื่องยนต์แบบเร่งใส่เลยนะครับ ใช้จังหวะเร่งใส่เลย ประมาณนี้นะครับก็อย่างนี้ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ที่จะเหลือไว้นะครับเพราะว่า เมื่อกี้มันเหลือเยอะไปไม่ไหวอาจจะใช้เวลาเกี่ยวอีก หลายวันนะครับ โอเคนะครับพอได้นะครับประมาณนี้นะครับ เสียเวลาไปอีกนะครับในการกลับรถ ก็เข้าใจนะครับก็ ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็ผู้ว่าจ้างนะครับ เจ้าของรถ วัยรุ่นนะครับขับรถ อย่างเจม ได้นะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เยอะนะครับก็เก็บตกนิดหน่อยนะครับหรือโอเคนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ใจสู้ด้วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับชาวนาก็เจอฝนเจ้าของรถเกี่ยวก็กลัวติดลม เรียกว่า เจ้าของรถก็ใจถึงพึ่งได้นะครับถ้าไม่ใจก็คงจะถอดหัวนะครับที่จะไม่เกี่ยวให้อย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับเสียชีวิตนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวให้ตรงที่เหลืออยู่ก็ดีมากมายนะครับ เหลือฝนนะครับฝนก็ต้องไปเสร็จต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่แหละครับ การ ทำนาจบที่2 ทุ่มนะครับวันนี้ รถเกี่ยวก็กลับบ้านพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่นะครับ เพราะว่ามันตอนนี้กำลังเร่งนะครับเป็นบรรยากาศ การทำนาปีนี้นะครับทุลักทุเลหน่อยนะครับอุปสรรคมากมายนะครับสำหรับ การทำนานะครับปีนี้นะครับ